ช่วงช็อปธุรกิจ
คุณผู้ชมคะปัจจุบันนี้นะคะ ความสวยความงามได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเราทุกๆ ด้านเลยนะคะ รวมถึงรถยนต์ที่เราขับอยู่ด้วยแหมถ้าเราแต่งตัวแบบสะอาดสะอ้านสวยงาม เราได้ขับรถยนต์ที่สะอาดแล้วก็เป็นมันวาว แล้วก็คงจะทำให้ทุกท่านมั่นใจขึ้นค่ะ วันนี้ค่ะขวัญได้มีโอกาสได้ร่วมพูดคุย แล้วก็บอกกล่าวเรื่องราวดีๆนะคะสำหรับท่านที่รักรถเป็นชีวิตจิตใจ ปัจจุบันนี้นะคะมีศูนย์บริการขัดล้างเคลือบสีรถครบวงจรนะคะ ที่ได้มาตรฐานที่สำคัญนะคะ อยู่เคียงคู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานค่ะ ส่วนรายละเอียดนั้นจะเป็นยังไง วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณกฤษกุลวุฒิดำรงชัยนะคะแฟรนไชส์ manager บริษัทคาแลกไทยเยอรมันจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณกฤษคะก่อนที่เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของบริษัทคาแลกนะคะ
ครับผม ครับ
ขอถามในเรื่องของจุดเริ่มต้นดีกว่าว่าเราดำเนินธุรกิจเริ่มต้นได้อย่างไรคะ
ครับ ครับ ในตัวของคาแลกนะครับบริษัทคาแลค68เนี่ยเมื่อ 30 ปีที่แล้วขออนุญาตย้อนความไปนิดนึงนะครับ
ค่ะ
เราได้มีการดูตลาดในประเทศเยอรมันนะครับเราเห็นว่าตัวสินค้าของตัวบริษัทคาแลกเนี่ยค่อนข้างได้คุณภาพนะครับทั้งตัวเคลือบตัวขัดนะครับ
อืม ค่ะ
เราก็เลยนำเข้านะครับขออนุญาตเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เป็นผู้เดียวในประเทศไทยนะครับเอานำผลิตภัณฑ์ตัวคาแลกเนี่ยมาจำหน่ายที่ประเทศไทยเมื่อ
ค่ะ
30 ปีที่แล้ว
โอ
นะครับ
้
แล้วก็ในประมาณสัก 8-9 ปีนะครับเรานำตัวผลิตภัณฑ์คาแลกมาทำเป็นธุรกิจคาร์แคร์เกิดขึ้นนะครับโดยใช้แบรนด์ว่าคาแลค68นะครับเป็นตัวของธุรกิจคาร์แคร์เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม โอ้โฮ ค่ะ ฟังแล้วยาวนานค่ะ30 กว่าปีที่แล้วตอนนั้นที่เรานำเข้ามาในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ
ครับ ครับ
เราสามารถจัดแยกหมวดหมู่ได้กี่ประเภทคะ
ครับ ตอนนั้นเนี่ยมีทั้งหมวดของการเคลือบสีการขัดสีนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็การล้างรถนะครับแล้วก็ณปัจจุบันนี้มีการพัฒนาหลายๆอย่างเกิดขึ้นเช่น การเคลือบกระจกนะครับการล้างห้องเครื่องนะครับการขัดแม็กหรือแม้กระทั่งการขจัดคราบยางมะตอยคราบแมลงแม้กระทั่งเรื่องของการพ่นกันสนิมอยู่ในหมวดของกลุ่มลายของบริษัทคาแลกไทยเยอรมันทั้งสิ้น
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ
นะครับ
ฟังดูแล้วเป็นการดูแลรักษารถที่ครบวงจรจริงๆนะคะ
ครับ ครับ
รวมขั้นตอนทั้งหมดที่เราทำต่อรถ1ครั้ง1คัน1ครั้งเนี่ยค่ะจะมีทั้งหมดกี่ขั้นตอนคะ
ครับ ผมอาจจะขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นจุดไฮไลท์ก่อนก็คือการขัดเคลือบนะครับที่ทางคาแลกหรือว่า
ค่ะ อืม
MOLY CARE ที่เป็นแบรนด์ของคาร์แคร์ของเราเนี่ยเป็นการเรียกว่าพระเอก
ค่ะ
นะฮะการขัดเคลือบคือ7ขั้นตอน
ค่ะ
นะฮะ7ขั้นตอนใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมง
โอ
ในการทำรถนะครับ
้ ค่ะ
เริ่มตั้งแต่การล้างก่อน
ค่ะ
ล้างนี่ก็ต้องได้มาตรฐานนะฮะเราก็แบ่งการล้างเนี่ยออกเป็นลักษณะของการใช้ผ้า ใช้ผ้าในการล้างในส่วนของ body ด้านบนนะฮะแล้วเราใช้ฟองน้ำเนี่ยในส่วนของด้านล่างเราจะแยกชนิดกัน
ค่ะ อ๋อ ทำไมอะคะทำไมต้องมีการจัดแบ่งออกเป็น2อย่าง2ส่วน
คืออย่างนี้ฮะส่วนของบนเนี่ยเป็นส่วนอาจจะละเอียดอ่อนนิดหนึ่งเราไม่ต้องการให้ฟองน้ำเนี่ยมันฟองน้ำต้องอธิบายนิดหนึ่งว่าฟองน้ำเนี่ยถ้า
ค่ะ
เราทำความสะอาดไม่ดีมันเกิดการอุ้มทราย
อ๋อ
สิ่งสกปรกที่เกิดขึ้นอยู่ในตัวของฟองน้ำ
มันก็จะยิ่งขูดยิ่งข่วนเข้าไปใหญ่
มันจะถ้าเอาฟองน้ำไปถูในส่วนของ body ด้านบนเนี่ยจะเกิดให้รถเป็นรอยเราควรที่จะใช้ผ้านุ่ม
ค่ะ ค่ะ
นะครับในการล้าง body ด้านบนนะครับใช้ในส่วนของฟองน้ำเนี่ยในส่วนของที่จะโดนสิ่งสกปรกได้มากก็คือช่วง skirt ซุ้มล้อต่างๆนะครับเราจะแยกส่วนกัน
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับเพื่อไม่ให้รถเกิดรอยเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะเอาล่ะค่ะเรามาพูดถึงในส่วนของ คาร์แคร์ ตัวคาร์แลค68 บ้างดีกว่าคาร์แคร์
ครับ
ตัวนี้เราเปิดมาได้8ปีแล้วใช่ไหมคะปัจจุบันนี้มีกี่สาขาแล้วคะ
ครับ ตอนนี้มีทั้งหมด 45 สาขานะครับ 45 สาขาทั่วประเทศแล้วก็ทำการเซ็นสัญญากันอีก
อืมทั่วประเทศเลย ค่ะ
4 สาขา
อ๋อก็จะเป็น49สาขา
นะครับ 49 สาขาในประเทศแล้วก็ในต่างประเทศอยู่
ค่ะ
2 ประเทศ นะครับที่กัมพูชากับลาว
อ๋อ ตอนนี้ก็มี 51สาขาแล้ว
นะครับ ประมาณใช่ใช่
นะคะ 49 สาขาในประเทศไทยบวกอีก2สาขากัมพูชากับลาวนะคะหลายๆท่านอาจจะสงสัยนะคะเอ๊ะปัจจุบันนี้อุปกรณ์ในการขัดล้างเคลือบรถมีจำหน่ายมากมายทำไมคะต้องมีจุดแตกต่างยังไงถึงต้องมาใช้บริการที่คาร์แคร์ล่ะคะ
ครับ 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 ของคาร์แลค68 ของเรานะฮะเรื่องของผลิตภัณฑ์เนี่ยเราต้องบอกว่าทุกวันนี้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีหลายตระกูลมากนะครับมีเรื่องของ
ค่ะ
โพลิเมอร์เทฟลอนซิลิโคนแว็กซ์นะครับไม่ว่าเป็นประสิทธิภาพของน้ำยาส่วนของคาร์แลคเองเรามีประสิทธิภาพคือโพลีเอทิลีนบวกอะคริลิก
อืม ค่ะ อืม
เป็นส่วนผสมของตัวน้ำยา
ตัวนี้จะทำให้รถมีคุณสมบัติดียังไงคะ
หนึ่งข้อดีนะครับน้ำยาตัวนี้เป็น water base ไม่มีส่วนผสมของน้ำมันนะครับสามารถทนความร้อนสูงถึง
ค่ะ
160 องศาเซลเซียสหรือ 320 องศาฟาเรนไฮต์
อ๋อ ค่ะ
นะครับเราค่อนข้างการันตีในเรื่องของประสิทธิภาพน้ำยานี่คุณสามารถที่จะทนความร้อนได้สูงสามารถที่จะเคลือบหรือจะขัดกลางแดดได้นะครับแล้วก็เช็ดออกง่ายทำให้รถเงางามอย่างยาวนานและสม่ำเสมอนะครับคาร์แคร์เนี่ยเราใช้การขัดด้วยเครื่องตัวนี้เราเรียกว่าเครื่องไซโค
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับเครื่องไซโคเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของบริษัทเลยนะฮะเรานำเข้าจากประเทศอเมริกา
อืมค่ะ
นะครับเรียกว่าเป็นเครื่องหัวคู่นะครับ เครื่องตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเครื่อง balance ค่อนข้างต่ำนะครับรอบค่อนข้างต่ำแล้วก็ไม่ทำลายประสิทธิภาพหรือไม่ทำลายเนื้อแลกเกอร์ของผิวสีนะครับเราใช้เวลาที่เร็วในการขัดมาได้ประสิทธิภาพที่ดีนะครับแต่ถ้าเราขัดเองที่บ้านก็ต้องขัดด้วยมือ
อืม ค่ะ ค่ะ
ง่ายๆขัดด้วยมือแล้วกว่าจะหมดคัน
กว่าจะหมดคันนี่ก็หมดไปเป็นวัน
ครึ่งวันถึงวันหนึ่งได้นะครับก็ค่อนข้างเหนื่อยนะครับอาจจะแนะนำว่าลองเข้ามาบริการคาร์แคร์ในศูนย์ของเราดีกว่านะครับแล้วก็ประหยัดเวลาด้วยนะครับเราได้ประสิทธิภาพที่ดีคุณภาพออกมาได้ดีนะครับ
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ นอกจากนั้นเรายังทราบมาว่าทางบริษัทคาร์แลคไทยเยอรมันจำกัดยังมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่จะนำมาใช้บริการที่คาร์แคร์ด้วยใช่ไหมคะเรามีการจัดโปรโมชั่นอะไรยังไงบ้างคะในแต่ละปี
ครับ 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 คือ โปรโมชั่นประจำปีของบริษัทเนี่ยปีหนึ่งเราออกโปรโมชั่นประมาณ3ครั้ง นะครับเราก็มีการจัดแพ็กเกจเรื่องของราคาที่ถูกนะครับเรื่องของการ
ค่ะ
service ที่หลากหลายในราคาพิเศษนะครับถ้าอาจสนใจอาจจะลองเข้ามาที่ศูนย์บริการแล้วเรามาสอบถามโปรโมชั่นกันดู
ค่ะ ค่ะ
ในที่ศูนย์บริการเหมือนกัน
ก็ 49 สาขาที่เมื่อสักครู่แจ้งไปนะคะสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ไหนว่าเอ๊ะศูนย์บริการคาร์แลคที่ใกล้บ้านของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้าง
ครับ ใช่ครับ ครับ
สามารถฝากเบอร์โทรได้เลยค่ะ
ก็บริษัทคาร์แลคนะครับไทยเยอรมันจำกัดนะครับเบอร์โทรนะครับ02454นะครับ2876ถึง80นะครับหรือใครจะสอบถามดูที่เว็บไซต์นะครับที่ carlac68.co.th นะครับหรือว่าเว็บไซต์ molycare.com นะครับก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่ในเว็บไซต์ด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวขออนุญาตฝากนิดนึงสำหรับผู้ที่จะลงทุนสนใจในธุรกิจคาร์แคร์นะครับเราใช้วงเงินการลงทุนนะครับอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
1.5 ถึง2 ล้าน2นะครับต่อพื้นที่150
อืม
ตารางเมตร
ค่ะ
นะครับ ตัวนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรามีสถาบันการเงินในการรองรับสำหรับผู้ที่อาจจะไม่มีเงินสดเพียงพอนะครับก็สอบถามได้ที่เบอร์โทรที่แจ้งไว้หรือว่าเว็บไซต์ได้นะครับว่าเรามีอยู่สถาบันการเงินในการรองรับอยู่นะครับ
ค่ะ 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 ประสบการณ์ 30 กว่าปีนะคะสำหรับบริษัทคาร์แลคไทยเยอรมันจำกัดที่คลุกคลีอยู่ในแวดวงของรถแล้วก็การขับเคลื่อน
ครับ ครับ
ขัดรถนะคะเคลือบสีรถล้างรถนะคะ
ครับ
มีมุมมองในการเจริญเติบโตด้านธุรกิจยังไงบ้างคะคุณกฤษ
ทุกวันนี้ต้องบอกว่ารถในประเทศค่อนข้างเยอะ นะฮะค่อนข้างเยอะแล้วก็งานต่างๆเช่นงานมอเตอร์โชว์งานมอเตอร์เอ็กซ์โปในเมืองไทยที่การจัดทุกวันเนี่ยยอดสั่งซื้อรถเนี่ย ผมว่ามหาศาล
ค่ะ
มหาศาลนะครับมีรถใหม่เกิดขึ้นเยอะมากนะครับผมว่าธุรกิจตัวนี้ยังไปได้ไกลยังไปได้ไกลในอนาคตนะครับแต่ว่าผู้ที่จะลงทุนต้องศึกษาและเลือกที่จะทำธุรกิจตัวนี้ว่าคุณหนึ่งคุณจะลงทุนด้วย แบรนด์ หรือเปล่าหรือคุณจะเปิดเอง
ค่ะ
นะฮะจุดคุ้มทุนผลกำไรนะครับ location ต่างๆเนี่ยผมว่าลองให้ผู้ชำนาญนะครับอย่างเราขออนุญาตนะครับเรามาปรึกษาทางบริษัทดูได้นะครับบริษัทคาร์แลคไทยเยอรมันจำกัดดูได้นะครับว่าการลงทุนแล้วจะมีผลกำไรเพียงพอต่อธุรกิจของคุณหรือไม่นะครับ
ค่ะ ค่ะยังมีอีกประเด็นคำถามหนึ่งนะคะที่สำคัญมากๆและขวัญก็เชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านน่าจะสนใจนะคะปัจจุบันนี้มีศูนย์ดูแลรถเยอะมากนะคะคาร์แลคมีจุดดีแตกต่างจากที่อื่นๆยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ หนึ่งคือเรื่องของผลิตภัณฑ์ก่อน ที่เราค่อนข้างมั่นใจนะครับแล้วก็เรานำเข้ามาจากประเทศเยอรมันโดยตรงนะครับสองเรื่องของระบบของแฟรนไชส์นะครับที่เรามีระบบของแฟรนไชส์เราต้องขออนุญาตบอกว่าเราอาจจะเป็นเจ้าแรกในธุรกิจของคาร์แคร์ที่เป็นระบบของแฟรนไชส์ครบวงจร
ค่ะ ค่ะ
นะว่า full option เลยนะฮะมีการอบรมการ training นะครับให้กับผู้ที่สนใจธุรกิจนะครับ มีโน้ตฮาวการจัดการที่ดีต้องบอกอย่างนั้นนะครับมีแพ็กเกจคู่มือการขายที่ช่วยให้ท่านเนี่ยประสบความสำเร็จในธุรกิจได้เร็วขึ้นนะครับไม่ว่าบริษัทอยู่กับท่านตลอดแล้วคอยเป็นพี่เลี้ยงนะครับสนับสนุนธุรกิจของท่านให้เติบโต
อืม ค่ะ
ได้ในอนาคตที่ดีนะครับ
ค่ะคุณกฤษคะถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านชมรายการของเราแล้วเนี่ยอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับผม ก็ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับผม 024542876 ถึง 80 นะครับเรามีเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาอยู่นะครับหรือใครอยากดูทางเว็บไซต์ของเรานะครับก็คือ www.carlac68.co.th นะครับหรือว่าอีกเว็บไซต์หนึ่งก็คือ molycare.com นะครับสามารถมีการบริการหรือว่าการสอบถามนะครับหรือข้อมูลเพิ่มเติมอยู่ในเว็บไซต์ได้นะครับผม
โอ้ถือว่าวันนี้นะคะเป็นการการันตีแล้ว 30 ปีที่อยู่ในแวดวงของรถยนต์แล้วก็การดูแลทำความสะอาดขัดเคลือบล้างสีรถยนต์นะคะวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณค่ะตัวแทนจากบริษัทคาแลกไทยเยอรมันจำกัดคุณกฤษกุลวุฒิดำรงชัยที่มาให้เกียรติร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
แหมน่าเสียดายจังครับท่านผู้ชมครับกับช่วงเวลาที่สั้นเหลือเกินครับกับรายการมหกรรมชี้ช่องรวยนะครับสำหรับวันนี้มหกรรมชี้ช่องรวยคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกับรายการของเราได้ข้อมูลทางธุรกิจเพื่อต่อยอดแห่งความร่ำรวยในทุกวันจันทร์วันพุธกับมหกรรมชี้ช่องรวยเวลาดีนะครับ สองทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มโดยประมาณทรูวิชั่นครับสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่ในคราวหน้าครับสวัสดีครับ